วันนี้นะคะก็พามาดูกิจกรรมการปลูกพริกไทยในวงบ่อนะคะ วันนี้ก็ให้คุณลุงใส่ปุ๋ยนะใส่ปุ๋ยเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นการ เจริญเติบโตได้ดีของต้นไม้เกือบทุกชนิดเลยเพราะเป็นฤดูฝนนะคะ บางบ่อก็จะเริ่มให้ผลผลิตคือแตกรวงแตกช่อในเรื่องของผลนะคะ ก็การปลูกพริกไทยในวงบ่อนะคะ สำหรับกิจกรรมของฟาร์มของเรานะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะพริกไทยของเราก็เริ่มให้ผลผลิตนะคะแล้วก็มีการแตกช่อดังนั้นสิ่งสำคัญคือการให้สารอาหารหรือว่าการให้ปุ๋ยนะคะก็สำคัญก็วันนี้ให้คุณลุง นำปุ๋ยใส่บ่อพริกไทยนะคะ ก็เป็นพริกไทยในวงบ่อของเรานะคะ ให้ผลผลิตแล้วนะคะ สำหรับท่านที่สนใจ ต้นพันธุ์นะคะเรามีจำหน่ายนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ อันนี้เป็นบ่อพริกไทยของเรานะที่ปลูกนะคะ ค่ะหลังจากที่เรานำพริกไทยมาชำนะคะก็ลักษณะของต้นพริกไทยที่พร้อมปลูกพร้อมขยายก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ค่ะก็ก่อนที่เราจะปลูก แนะนำให้ท่านที่นำพริกไทยไปนะคะลงกระถางแบบนี้ก่อนให้เขาได้เจริญเติบโตหรือว่าเลื้อยก่อนนะคะเสร็จแล้วเราค่อยนำไปปลูกในบ่อหรือว่าต้นไม้ใต้ต้นไม้ที่เราต้องการนะคะอันนี้คือเป็นวิธีการจัดการแล้วก็การปลูกพริกไทยที่จะทำให้พริกไทยเนี่ยโตเร็วนะคะแล้วก็สมบูรณ์มากขอบคุณค่ะ